สั้น แม่ปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อเลี้ยงตัวเอง เฮ้ย เช้าแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำ กว่าจะมาถึงห้อง เลือกชุดดีกว่าว่าจะใช้ชุดไหนดี ไม่เอาอะเลือกชุดนี้ นี่ชุดนี้แหละ เพราะว่าวันนี้ฉันจะไปงาน เอ้า แล้วลูกฉันล่ะ ไปเอากระเป๋ากันแป๊บนึง เอากระเป๋าเสร็จแล้ว ฉันต้องจ้างคนเลี้ยงมาให้ มาเฝ้าลูกฉันนะเนี่ย ไปดีกว่า เอ๊ะ วันนี้มีคนโทรมาบอกว่าต้องไปจ้างเด็ก ในบ้านหลังนี้นี่ใช่ไหมนะ น่าจะใช่ นี่คุณใช่เป็นคนรับสมัครเด็กใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ไปเฝ้าในบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระ ครับผม เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับลูกฉันหรือเปล่า ฉันต้องไปทำงานละ ฉันต้องไปทำงาน ร้านค้านี่แหละ เพราะว่าฉันสมัครงานร้านค้า ที่จอดรถอยู่นี้ เฮ้ย ไปดีกว่า ต้องมันสายแล้วเนี่ย เก้าโมงสิบเอ็ดแล้ว ทำงาน เฮ้ย ไปปลุกไอ้ตัวนั้นดีกว่า อ้าว ตื่นแล้วทำไมไม่ไปอาบน้ำ แล้วแม่ฉันล่ะ แม่ของเธอไปทำงานนุ่น มานี่ ตามฉันมา อาบน้ำกินข้าว แกไม่ต้อง อืม อย่านะ อาบน้ำกินข้าว ไอ้อาบน้ำกินข้าวได้แล้ว อย่าให้พูดมาก ฟังด้วย เฮ้ย แม่เขาไม่อยู่ก็ดีสิ ทำไมจับหนูแรงแบบนี้ เจ็บนะ ไหนจะเอาไม้กระเสกเลย ฮึคิดถึงแม่ เมื่อไหร่แม่จะมา ไปเปลี่ยนชุดที่ห้องแม่ดีกว่า เลือกชุดว่าจะใส่ชุดไหนดี ชุดนี้ก็ได้ฮะ โอ้ยไปกินข้าวดีกว่า มีอะไรกินบ้างคะลุง อยู่บนโต๊ะน่ะ กินของแค่นี้แม่ทำอร่อยกว่าตั้งเยอะ กินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน เด็กภาษาอะไร ฟังบ้างสิ จะตับจับตีก้นให้ลายเลย โอ้ยต้องทำความสะอาดอีกนะเนี่ย อะไรเนี่ยของก็ไม่เก็บ มีเงินปะเนี่ยในเนี้ย เสียดายไม่มีเงิน แต่มีคอมนะ เฮ้ย แม่ของคนนั้นทักมานี่ เราจะบอกว่าทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย เอ้าเขาบอกว่ากินข้าวอยู่ เอ๊ะ กินจริงปะเนี่ย ถ่ายรูปมาให้ฉันดูหน่อย ถ่ายรูปมาให้ดูได้ได้ได้ แชะ นี่ไงลูกฉันกินข้าวจริงด้วย ทำงานต่อดีกว่า เอ๊ะนี่มันจะพักเที่ยงแล้วนี่นาไอ้หนูกินเร็วๆก่อนหน่อยได้ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่อะไรเนี่ยไม่กินเหล้าโอ้ย ฉันอยากไปหาแม่ อ้าวแม่ทิ้งเงินไว้ให้ด้วยเย้ อืม โอ้ ของราคาราคาแพงนี่นา อืม ฉันจะส่งแกเรียน ฉันจะส่งแกเรียนนะ ตามฉันมา อะไรกันนั่น ลงปล่อยหนู โอ๊ย ไม่ลงไม่เรียนก็เล่าไปหาแม่แกไป อะไรอะลุงไปบ้านลุงดีกว่า ขี้เกียจเลี้ยงเด็ก อยากกัดมันอยากฆ่ามันจัง อุ้ย อืม นอนดีกว่า ขี้เกียจเลี้ยงฮะหนูไปหาแม่ได้แล้วเหรอเย่ไปหาแม่ดีกว่า อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวไปหาสกูตเตอร์ดีกว่า อยู่ไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะนี่มันเที่ยงแล้วนี่นา ทำไมแม่ยังไม่กลับมาอีกนา อยู่ไหนนะ สกูตเตอร์ ไฟไฟนี่ไงเจอสักที เตี้ยเกินไง นี่จอดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว รอให้แม่มา เอ๊ะนี่บ่ายหนึ่งแล้วนี่นา รอให้แม่มาทำกับข้าวให้ดีกว่า ลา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  นั่งรอแม่กว่าแม่จะกลับมา เอานี่มันบ่ายแล้วนี่ ไปเลิกงานละตอนบ่าย ขึ้นรถ ไปกลับบ้าน มาถึงบ้านแล้ว ลูก เอ้า ลูกจะสกูตเตอร์ตอนไหนเนี่ย โอ้ย สกูตเตอร์แม่นะเนี่ย อยู่ไหม เอ้า คนละ เอาแล้วผู้ชายคนนั้นล่ะไม่ทำความสะอาดบ้านเหรอ อุตส่าห์จ้างไปหนึ่งพันบาท จ่ายแล้วนะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เอ้า แล้วลูกหายไปไหนอ่ะ อ้าว ลูกแม่กลับมาแล้ว แม่คะ โอ้แม่คนที่แม่จ้างมาทำ ทำความสะอาดอ่ะเขาตีหนูด้วย จริงเหรอจ๊ะ แต่แม่ปิดผ้าม่านก่อนแดด แดดนะจ๊ะ แดด ปิดผ้าม่าน มันมีแดด เดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินเนาะ แต่วันนี้ แม่จะพาลูกไปเที่ยวก่อนค่อยมาทำอาหารกิน ไปตามแม่มา ค่ะแม่ แม่จะพาหนูไปกินอะไรดี นะ แม่จะพาหนูไปกินอะไรดีนะ แม่ระวังผู้ชายคนนั้นนะคะ โอเคจ้ะ พาไปกินอะไรดี ว้าไปตรงนั้นเลยนี่เห็นไหมแม่พาลูกมาเที่ยวที่นี่เนี่ย ก็จะมี บ้านของคุณทหาร นะก็จะเป็นแบบนี้เลย ว้าวแม่สวยมากเลย ระวังนะจ๊ะ ที่นี่อันตราย แม่จะพาไปดูโรงแรมที่แม่ซื้อ จริงเหรอคะแม่ จริงสิจ๊ะ ใครว่าแม่พูดเล่นล่ะ อุ้ย นี่แม่ก็จะพาลูกมาอยู่โรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนแถวนี้ก็มีนะจ๊ะลูก แต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนนะจ๊ะ นี่ไง โรงเรียน ไป เดี๋ยวแม่พาไปดูที่แม่ซื้อโรงแรม เพื่อไว้ให้ลูกตอนโตเลยนะ จริงเหรอคะแม่ จริงสิ แม่แล้วรถจอดตรงไหนอะ ใกล้ๆโรงเรียนเลย นี่ตรงนู้นก็มีที่จอดรถ ลูกมาลงมาเร็วๆ ค่ะแม่ นี่โรงแรม ลูกก็สามารถ อยู่ห้องไหนได้ด้วยนะจ๊ะ หนูจะอยู่ชั้นสอง มีชั้นสามด้วยนะ แยกห้องกับแม่ไหมล่ะ นี่คือบ้านเราเอง เราบ้านใหม่เนาะ ค่ะแม่ ลูกอยู่ชั้นบนเลย นี่คือชั้นบนสุด แม่จะพาเข้าไป มีสระว่ายน้ำด้วย เห็นไหม เห็นค่ะคุณแม่ อันนี้ห้องลูกนะจ๊ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ลูกก็ต้องได้ไปโรงเรียนแล้วนะ ไม่ไปไม่ได้หรอคะคุณแม่ ไม่ได้จ้า ว้าว อุ้ย คุณแม่มันมีที่เล่นน้ำด้วยอ่ะ แล้วก็ระวังตกด้วยนะจ๊ะลูก ค่ะคุณแม่ ยาฮูเล่นน้ำสนุกจังเลย จ้า นี่ กระเด็นให้คุณแม่เลย มันสนุกมากเลยทุกคน ดีนะที่หนูไม่ได้อยู่กับผู้ชายคนนั้น นอนก่อนนะคะคุณแม่ มันมีเครื่องปรับด้วย อู้ ว้าว สนุกมากเลย โอ้ สนุกจัง แต่มันมึนๆหัวไปอีกนิดน่ะ โอ้ยเร็วมากเลยอะ ไอจะออกยังไงเนี่ยอือ หยุดยังไงอ่ะ นี่ไง ช้าลงแล้ว นอนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ฉันก็สงสารลูกนะ แต่ทำไมพนักงานไม่มาเสิร์ฟสักทีเนี่ย ฮ่าฮ่า นี่ไงฉันเป็นพนักงาน แต่ทำไมไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าเลยเนี่ย อ่ะ พนักงาน อยู่ตรงนี้ละกัน เชิญเลยค่ะเชิญอ้าว อ้าว ลูกค้ามาเยอะแล้วนี่ จองห้องไหนคะ มากับผู้ชายเสื้อสีแดงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอ๊ย เสื้อสีดำ เสื้อสีเขียวอะ โอเคค่ะ จองห้องไหนคะ ห้องล่างค่ะ โอเคค่ะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ นี่คือห้องนี้นะคะ ห้องแรก นี่ สวยมากไหมคะ ก็จะเป็นที่นอนแล้วก็ที่ดื่มชานะคะ ห้องตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อยู่นี่นะคะ อ้าว แล้วคุณสองคนมาทำอะไรล่ะคะ จองห้อง เออ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณนุ้นครับ อ๋อ ตามดิฉันมาเลยค่ะ ห้องเดียวกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง นี่ใช่ลูกพี่ลูกน้องของคุณหรือเปล่าคะ อ้าว ทำไมไม่ตามมาล่ะคะ ขี้เกียจตามครับ ตามมาสักหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ลูกพี่ลูกน้องของคุณหรือเปล่าคะ ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวดิฉันไปก่อนนะคะ ไม่ยุ่งดีกว่า ฉันบนห้องของฉัน ฉันจองแล้ว เฮ้ย นี่มันหกโมงแล้วนี่ อาบน้ำก่อนดีกว่า ว้าว โอ้ น้ำอุ่นจังเลย อุ่นมากเลยอะ เฮ้ย เมื่อไหร่ลูกจะตื่น อ่ะ ตื่นดีกว่า ไหนอะที่อาบน้ำไม่เห็นมีเลย ไม่อาบก็ได้ แต่งชุดเดิม ซื้อ อืม กินดีกว่า อืม อร่อย เป็นโอวัลติน อาบน้ำเสร็จละ เฮ้ย แต่งเป็นชุดเดิม เมื่อไหร่ลูกจะตื่นนะ ขอเป็นนี่ละกัน กาแฟสุดผสม เฮ้ย อร่อยสบาย ไปหาลูกดีกว่า เมื่อไหร่ลูกจะตื่นนะแม่รักลูกนะ ละครสั้นก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย